คลิปนี้นะครับบ้านมนตาเราเนี่ยอยากแนะนำเครื่องรางแห่งการเสี่ยงโชค ถ้าหลายๆคนถาม บ้านมนตามาว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย เครื่องรางชนิดใดที่เหมาะนะครับ อันนี้เราไม่ได้ ให้เพื่อนๆสายมูเนี่ยนะครับหันไปเสี่ยงโชคนะครับ เพียงแต่ว่าเรามีเครื่องรางดีๆแล้วเรานำมาติดตัวเนี่ย ยามใดที่เราคิดที่ว่าเราจะเสี่ยงโชคในการซื้อลอตเตอรี่บ้างนะครับ ตรงนี้ มันจะเพิ่มในเรื่องของ ช่องทางนะครับหรือว่าเพิ่มใน ทำให้เราเนี่ย อาจจะมีโชคทางด้านนี้ เข้ามาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเขาเรียกสี่จตุรเทพ นะครับ สี่จตุรเทพเนี่ย เราแกะจากแร่เขาคึมนะครับแร่ศักดิ์สิทธิ์ของกาญจนบุรีที่เขาเรียกว่าไผ่ดำหลายคนเนี่ยนะครับสงสัยว่า ไผ่ดำหรือเหล็กไหลไผ่ดำในตำนานเนี่ยคือเหล็กไหลอะไร คนสายมูที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหล ของศักดิ์สิทธิ์ในตำนานเนี่ย จะทราบดีนะครับว่าเหล็กไหลไผ่ดำเนี่ย นะครับ พุทธคุณของเขาเนี่ย จะเด่นในเรื่องของการสร้างภาพมายานะครับ ในเรื่องของการดึงดูดในเรื่องของโชคลาภ ดังนั้นเหล็กไหลไผ่ดำเนี่ย นำมาแกะเป็น เครื่องรางของขลังที่ใดเนี่ยก็มีความศักดิ์สิทธิ์ไปตามนั้น บ้านมนตาเราได้นำเหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหล ที่เรียกว่าสุดยอด นะครับในเรื่องของการสร้างภาพมายาเนี่ย หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหล็กไหลฤาษีเนี่ยมาแกะเป็นสี่จตุรเทพ สี่จตุรเทพจะเป็น เครื่องรางของจีนนะครับซึ่งรวมสัตว์เทพมี ทั้ง4ชนิดเนี่ยอยู่รวมกันนะครับ จะมีหงส์มีมังกร มีเต่าดำแล้วก็มีเสือขาว นะครับ คนจีนบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าสี่ จตุรเทพเนี่ยรวมอยู่ใน วัตถุมงคลนะครับหรือเครื่องรางชิ้นเดียวกันเนี่ยตรงกลางเขาจะเรียกเขาจะเปิดนะครับหยินหยางเนี่ยจะเป็นในเรื่องของฮกหลง ซึ่งจะทำให้สิ่งดีๆเนี่ยไหลเข้ามาฮกหลงก็คือมังกรทอง นะครับ นอกจากนี้เราก็ยังนำไพดำเนี่ยมาแกะเป็นปราบเซียน ปราบเซียนเนี่ยจะเป็นเครื่องรางแห่งการเสี่ยงโชคนะครับ ซึ่งเพื่อนๆที่คนใดที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคให้ลองบูชาปราบเซียนดู นะครับ อีกแบบหนึ่งเนี่ยอยากจะแนะนำ คุณสุภาพสตรีนะครับ ที่มีปัญหาในเรื่องของความรักมีปัญหาในเรื่องของโชคลาภลองนำขุนแผนผู้หญิงนะครับหรือขุนแผน พระขุนแผนที่ บ้านมุตตาเราทำให้เพื่อให้กับคุณสุภาพสตรีที่มีปัญหาในเรื่องของความรักในเรื่องของโชคลาภต่างๆเนี่ยลองนำพระขุนแผนเนี่ย ไปห้อยดู ผมเชื่อเลยว่าสิ่งดีๆเหล่านี้เนี่ย นะครับ จะช่วยให้เรา สิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยหรือที่เราติดขัดอยู่เนี่ย มันรุ่ล่วงไปได้ นะครับเครื่องรางหรือสิ่งเสริมณวันนี้เนี่ย บอกเพื่อนๆเลยว่าเหมาะที่สำหรับที่จะ เอามาช่วยในเรื่องของหลายคนที่ประสบในเรื่องของกิจการจะไปไม่รอดหรือกิจการเราเนี่ยค้าขายแล้วมีสะดุดลูกค้าไม่เข้าร้าน ลองหาสิ่งเสริมเหล่านี้เนี่ยติดตัวนะครับ ผมเชื่อเลยว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะดึงนะครับให้ โชคลาภเนี่ย หันเข้ามากลับเข้ามาสู่ เราบ้างตรงนี้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยประคับประคองให้เราผ่านวิกฤตเศรษฐกิจตรงนี้ไปได้ก็ยังดี นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอยากจะฝากเพื่อนๆเหมือนกันว่าเราทำกิจการนะครับไม่จำเป็นต้องให้สูงไม่จำเป็นต้องให้เด่นนะครับ เอาแค่ยืนให้เป็นไม่ล้มก็พอ ตรงนี้มา อยากจะฝากเพื่อนๆว่าเราทำกิจการเนี่ยณวันนี้ไม่จำเป็นต้องให้ใหญ่โตนะครับ ขอให้ มีในเรื่องของรายได้ไหลเข้ามาและธุรกิจของเราไปรอดนะครับผมว่ามันก็เพียงพอสำหรับวิกฤตเศรษฐกิจ ที่เราประสบในทุกวันนี้นะครับ